สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้า วันนี้นะคะมื้อนี้พี่น้องสาวฝนก็จะมาพูดถึงนะคะ พูดถึงกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนสองรายนะคะ ที่เขามาเที่ยวในประเทศลาวนะคะ แล้วก็มีหนึ่งคนที่มาทิ้งระเบิดไว้ใส่หน้าประตูไส้ของประเทศลาวนะคะ เป็นการเซอร์ไพรส์ปีท่องเที่ยวลาวแท้ๆพี่น้องนะคะ แบบนั่งขี่แบบว่าไม่แคร์สายตาคนอื่นเลยนะคะละบ่ว่าสิด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะก็ยังบ่มีนะคะ ยังไม่มีใครสรุปได้ว่าเพราะอะไรจึงเป็นแบบนี้นะคะ เพราะอิหยังซึ่งเป็นแบบนี้จะเป็นเพราะว่าเขาเอ่อต้องการทำคอนเทนต์ว่าประเทศประเทศลาวเนี่ยประตูไส้ประเทศลาวเนี่ยแค่ปากขี้หรือว่าเขาหาห้องน้ำไม่เจอ หรือว่าเขาไปห้องน้ำบ่ทันก็ยังบ่มีผู้ใดสรุปได้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ลาวนะคะ ผู้ดูแลก็ยังเงียบอยู่นะคะ แล้วที่สุดพีคนะสุดพีคมากที่สุดก็คือ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ มีรูปถ่ายชัดเจนว่าเป็นคนจีนเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนลาวบางคนนะคะ มาคอมเมนต์ว่าเป็นคนไทยนะคะ ว่าเป็นฝีมือคนไทยเป็นคนไทยแน่ๆ เหมือนสิ่งบ่ดีต่างๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ดีนะก็จะโยนให้คนไทยตลอดนะคะ มีอคติกับไทยมากจริงๆนะคะเฮากะมาเบิงพี่น้อง เรามาดูว่าคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ที่คนลาวนะคะ คอมเมนต์ที่คนลาวเขาคอมเมนต์ในเหตุการณ์แบบนี้เขาคอมเมนต์อีหยังแน่นะคะ คอมเมนต์แรกนะคะพี่น้อง คอมเมนต์แรกบอกว่า มันตั้งใจทำลายภาพพจน์อันสวยงามของบ้านเมืองเฮานะคะ คอมเมนต์ที่สองบอกว่าตั้งใจขี้ใส่เลยติเพื่อนก็จับกล้องถ่ายรูปเองเลยนะคะ คอมเมนต์ที่สามนะคะไม่ให้เกียรติไม่นับถือสถานที่เลย เจ้าหน้าที่ลาวก็ไม่เคลื่อนไหวเลยหวาคอมเมนต์ที่สี่นะคะ อยากขี้ใสอยากจะขี้ไหนก็ขี้ได้เขาสัมปทานแล้วแม้คอมเมนต์ที่ห้าบอกว่าคนไทยแน่นอนนะคะ อันนี้คอมเมนต์นี้แบบบอกเลยว่าเป็นคนไทยแน่นอนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่หกบอกว่า เพราะห้องน้ำตรงนั้นหายากเกินไป บางทีห้องน้ำก็ไม่เปิดก็มีนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันนี้ไม่ควรลงนะ มันขายหน้าตัวเอง เขาอุตส่าห์มาเที่ยวบ้านเราแท้ๆ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อนะคะ ต่อจากคอมเมนต์นี่บอกว่าใช่เราควรหักใบไม้ปกขี้หมาไว้ อย่าให้คนอื่นเห็นด้วย ถ้าเป็นคนไทยจึงถ่ายแล้วพร้อมกันด่ามัน อันเนี้ยเป็นเป็นคอมเมนต์ที่แบบมีอคติกับคนไทยมากๆนะคะ คอมเมนต์นี่นะคะ เป็นคอมเมนต์ที่น่าเกลียดเป็นตาซังอีหลีนะคะ สาวฝนคิดว่า เอ่อนักท่องเที่ยวจีนอ่ะขี้ผิดหม่องพี่น้อง จริงๆน่าจะมาขี้ใส่ปากมันนะมันคอมเมนต์แบบนี้นะความคิดมันสิได้เอ่อ เหมือนผู้เหมือนคนคนอื่นเขาเนี่ยนะคะน่าเกลียดอีหลีนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพอกลับบ้าน เขาก็สิได้คุยได้ว่าประตูไส้ไปขี่มาใส่แล้วนะคะก็สิประมาณนี้นะคอมเมนต์บางส่วนนะคะของคนลาวนะคะคอมเมนต์บางส่วนของคนลาวที่สาวฝนเอามาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนจีนนะคะนักท่องเที่ยวชาวจีนไป ทิ้งระเบิดเซอร์ไพรส์ไว้ที่ ประตูไส้นะคะประตูไส้ปีนี้เป็นปีการท่องเที่ยวลาวมันก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเนาะแบบเหตุการณ์แบบไม่น่าคิดอะเขาเอ่ยว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะพี่น้องนะมันมันมันเกิดจากอีหยังกับบ่ฮู้เนาะมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะมีเขาเฮ็ดได้เขาก็เฮ็ดคือกันนะคะเราก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากสาเหตุอีหยังเนาะพี่น้องที่นี่นะคะที่นี่เฮาก็มาเบิ่งคอมเมนต์คอมเมนต์ของพี่ๆคนไทยนะคะว่ามีความคิดเห็นจังใดต่อกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะพี่คนแรกบอกว่า ต่อไปควรมีป้ายเตือนนักท่องเที่ยวด้วยนะว่าระวังเหยียบขี้นะคะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ลาวเวียดและคนจีนเป็นพี่น้องกันขอให้รักกันตลอดไปนะคะแล้วก็พี่อีกคนบอกว่าโทษคนไทยอย่างเดียวทั้งๆที่คนไทยไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยแมนพี่น้องนะคะหลายเหตุการณ์มากๆเลยนะคะที่แบบ โยงโยงมาหาคนไทยทั้งๆที่แบบคนไทยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะตั้งแต่เรื่องที่สาวเวียดไปโพสต์นะคะสาวเวียดไปโพสต์ตำหนินะคะก็ยังมาโยงว่าเป็นฝีมือของคนไทยจ้างสาวเวียดไปนะคะแม้กระทั่งมีเหตุการณ์ที่เขื่อนแตกนะคะเขื่อนแตกประเทศลาวก็ยังโทษว่าเป็นคนไทยนะคนไทยแบบเฮ็ดเองเพื่อว่าหวังที่จะเอาเงินประกันนะแบบมันเป็นอะไรเป็นความคิดที่แบบแย่มากๆนะมันเป็นอคติมันเป็นคนที่แบบจังใดบอกว่าถึกแต่คนที่มีความคิดแย่ๆคนที่มีความคิดลบๆแบบนี้นะคะมันไม่น่าจะเกิดมาเป็นคนโดยซ้ำนะคะแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาของพี่คนไทยบอกว่าคนจีนไม่กล้ามาทำอะไรแบบนี้ที่ไทยแต่มาทำที่มณฑลทางใต้ของจีนเองก็ถือว่าไม่แปลกอะไรนะคะส่วนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โทษไทยตลอดเลยแต่ไม่กล้าจับคนทำมาลงโทษสมเสยสมเสยนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศจะเจริญได้ยังไงถ้าทัศนคติคนลาวยังเป็นแบบนี้แม่นอีหลีพี่น้องนะคะไม่มีทางเจริญนะคะแต่ว่าสาวฝนก็บอกว่ามันเป็นแค่บางคนเท่านั้นแต่ว่าคนส่วนใหญ่บ่ได้เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋านะคะคนลาวส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนี้ถึงบางคนจะว่ามีการศึกษาหน่อยการศึกษาบ่สูงแต่ว่า ทัศนคติเขาก็ไม่ค่อยจะมี เอ่อ ความคิดที่มันแปลกๆจังซี่นะคะ มันก็จะเป็นแค่คนบางกลุ่ม กลุ่มน้อยๆ แต่ว่ามันก็มาทำให้เสียความรู้สึกนั่นแหละนะคะ มันบ่เข้าหูเท่าใดเนาะ สำหรับความคิดแปลกๆ ความคิดที่มัน มันไม่เจริญอะนะคะ เป็นความคิดที่ไม่พัฒนาไม่เจริญ จิตใจก็บ่เจริญนำพร้อมนะคะ คิดแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ คนลาวประเภทนี้มันมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็มันก็บ่ได้มีเฉพาะ เอ่อ ชาวบ้านนะคะ ที่คิดแบบนี้ บางทีนะ บางทีแบบคนระดับสูงๆก็มีนะคะ ความคิดแบบนี้ ถ้าจะบอกว่าการศึกษาเข้าไม่ถึงมันก็ใช่นะคะ การศึกษาเข้าไม่ถึงสำหรับบางคนการศึกษาเข้าถึงแต่ว่าสภาพจิตใจมันต่ำตม การศึกษามันก็ช่วยไม่ได้นะคะ ผู้ใหญ่บางคนก็คิดแบบนี้เช่นกันนะคะสำหรับคนลาวนะคะ สาวฝนก็เคยเอาคลิปมาเปิดให้ดูแล้วนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเนาะบ่คาดคิดเนาะพี่น้องจ๋านะคะ ผู้ใดสิไปคาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็ยังไม่มีผลสรุปอีหยังออกมาว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ นักท่องเที่ยวชาวจีนถึงได้ไปทิ้งระเบิดใส่ประตูไซซึ่งเป็นหน้าเป็นตาของเอ่อการท่องเที่ยวลาวนะคะ ใครใครไปเขาก็ไปเที่ยว เออเขาก็ถ่ายเขาก็เซลฟี่นะ ไม่ว่าใครจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเวียดนามหรือว่าคนไทยนะคะ ที่ไปเที่ยว ตรงนั้นมันเป็นเป็นเป็นจุดศูนย์รวมนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมนักท่องเที่ยวเลยที่ว่าไปเที่ยวเลยจะต้องไปเซลฟี่กับประตูไซเนี่ยนะคะ แล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนรายเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงกล้าทำแบบนี้นะคะ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ต้องก็ต้องรอคำตอบรอรอดูว่าเจ้าหน้าที่ลาวเนี่ยเขาจะออกมาพูดยังไงนะคะ กับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่จะให้คิดไปได้นะคะ เพราะว่าแถว ๆ นั้น หรือว่าคนจีนเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่รู้ว่าตรงนั้นมีห้องน้ำหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาอาจจะปวดหนักจริง ๆ เขาอาจจะบ่ตั้งใจ หรือว่าตั้งใจตั้งจังตั้งใจสิเฮ็ดคอนเทนต์ก็บ่ฮู้นะคะ มันก็เป็นเรื่องที่คาดเดาบ่ได้เนาะพี่น้อง พี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นจังใดก็แสดงความคิดเห็นกันกันเข้ามาได้เด้อจ้าเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้สาวฝนก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า